ขอต้อนรับกลับสู่รายการของเรานะครับแสบคูณสองนะครับเข้ามาสู่ในรอบของแสบปริศนานะครับแสบปริศนาของเรานะครับจากบะหมี่เมลโจ้ต้ม3นาทีเหมือนทำจากบะหมี่สดทั้งตระกูลเมลโจ้นะครับวันนี้เรามีละครปริศนาให้ครับเรื่อง Star Wars ครับ
เจ้า
เดี๋ยวพี่ครับเรื่อง Star Wars ไม่ใช่เหรอ เรื่อง Star Wars ไม่ใช่เหรอโอ้ยผมดูเรื่องนี้แต่งตัวอย่างนี้
เรา ใคร
ในเรื่องขับแท็กซี่ใช่ไหม
STAR WARS บ้าขับแท็กซี่
Star Wars
ลุก
อ๋อ ลูกสกายวอล์กเกอร์
นี่กลุ้มใจเหลือเกิน
ถึงไหมอ่ะภูมิใจเรื่องอะไร
ไปตลาดค้าของเก่าซื้อหุ่นยนต์มา2 ตัว
โอ้
มาทุกคู่กับเอเจเฮ่
ชื่อแปลกมากเลยพี่เห้รอ
โอ เรียกยากมากเลยนะ
อะไรนะ
อะไรอ่ะ มาทาคู่
ปาตะกู้กับ
ปิเตโก้
เมื่อกี้ไม่ได้เรียกอันนี้นี่
มันชื่อเล่นชื่ออูดกับแอด
อ๋อแก
ไปซื้อมา2 ตัวเป็นหุ่นยนต์เก่าซึ่งเราไม่ได้ประดิษฐ์ด้วยมือตัวเองเราไม่รู้ว่าปุ่มไหนเป็นปุ่มไหนไปกดปุ่มผิดมันเกิดฉายแสงขึ้นมาเป็นภาพผู้หญิง
เหรอ เหรอ โป๊เลยสิโป๊เลยสิ
ไม่ได้โป๊หรอก
ใครของใคร
ไม่มีเสียงพูดปากพังงาบพังงาบเราก็จับใจความไม่ได้
เหมือนในหนังผมเคยดู ผมเคยนะผมเคยดู
ใช่แล้ว
เรื่องนี้มิตรเพชรลาใช่ไหมมิตรเพชรลา
STAR WARS มิตรพิชราไม่เล่นอยากเห็นหุ่นยนต์ไหม
ไม่อยาก
และ ไม่อยากใช่ไหมผมอยากเสนอให้ดู แหมดูเลยนะ
โอเคขอดูหน่อย
แล้วจะให้มันฉายภาพให้ดูเป็นผู้หญิงสวยงามมากเลย
เหรอ
เอาหุ่นยนต์มาตุกู้มีตะเก้
ไหนอะ โอ้ โอ้ยหุ่นยนต์จริงด้วยพี่ โอ้ย
อะไรอ่ะแล้วไม่บอกด้วย นี่มันหุ่นยนต์หรือเครื่องดูดฝุ่นวะเนี่ยฮะ
หุ่นยนต์ครับ มีอะไรให้รับครับเจ้านาย
มางี้เลยเนี่ย นี่หุ่นยนต์
ครับผม
บอก
พี่ครับ
ครับผม
ให้มันถอดหน้ากากด้วยเลยครับพี่
ไม่ไข่วะเนี่ยฮะนี่ ฮะ
กูอึดอัดว่ะเฮ้ย
อ่ะโอเค
มีอะไรให้รับใช้ครับเจ้านาย
เดี๋ยว มันเป็นหุ่นยนต์หรือว่ามันเมาครับพี่ เหมือนมันเมามากเลย
ถ่านเริ่มหมดแล้วก็ไปอยู่ของเก่านาไม่มีถ่านไง
ใส่
ใช้ถ่านด้วยเหรอพี่
น้าพอจะมีถ่านทักกระสอบไหม
เฮ้ย
ถ่านไฟฉายอ่ะ
อ๋อ สายหลุดสายหลุด
มีอะไรให้เรารับใช้ไหมครับเจ้านาย
ให้หุ่นยนต์ตัวเนี้ยฉายภาพ VTR ให้น้าเขาดูหน่อยสิ
ได้เลย เก่งกามากเลย
มันเหมือนยุคเก่ามากเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะ
กดปุ่ม มาแล้ว
เอานะ
พี่ลูกครับทำไมภาพมันเหมือนจริงมากเลยเนี่ย
นี่เป็นภาพเรืองแสงนะเราสามารถเอามือทะลุไปเห็นไหม มือทะลุไปได้หมดเลย แล้วปากเขามางาบไม่มีความรู้สึก ไม่มีเสียงอ่ะไม่มีความเจ็บปวด
เหรอ
นะ
พี่ทำไมไม่มีเสียงพี่กดปุ่มผิดหรือเปล่ากดปุ่มไม่ถูกมั้ง
อ๋อ คนพูดได้ต้องไม่สำรวมวาจาเป็นคนบ้าเกิดมาก็มีแต่แบะแบะแบะหัวล้อแห่แห่ ใช่ไหม ใช่ เฮ้ยนี่มันยุคไหนนี่มันยุคชายาเนี่ยเฮ้ย
ทำไงอะพี่กดปุ่มผิดแล้ว
กดปุ่มให้พูดได้
กดปุ่มให้พูดได้สิ
กดปุ่มให้พูดได้
ปั๊บ ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ย
เฮ้ย เฮ้ย ร้องเพลงทุกรายการ เอากดปุ่มเนี่ยมันพูดเลยไม่ต้องร้องเพลง
พูดเลยพูดเลยครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย หนูกลัว ปรับเสียงแหลมหน่อย
ปรับเสียงแหลม
หนูกลัว
ปรับเสียงแหลม
อ๋อ
เฮ้ย นี่มันคนละรุ่นแล้ว
แหลมไปแหลมไป
ช่วยด้วย เราถูกกักขังอยู่ ในห้วงแห่งความมืด เราถูกวาย
มีอะไรให้ใช้เจ้านาย
ไม่ใช่ นี่ของฉัน
ถูกกักขังที่ไหนนะ
เราถูกดาร์ธเวเดอร์จับตัวไว้เรามีความลับจะบอก
มีอะไรพูดออกมาเลย
ไอ้นี่ก็ทานชัก อ่อนแล้วเป็นลิเกแล้วเลย
จริงๆแล้วเราไม่ใช่คนธรรมดา เราคือเจ้าหญิงกาลเกต
เจ้าหญิงกาลเกต
ใช่
เจ้าพูดอย่างเงี้ยเกรงใจพี่รองบ้างไหม
เฮ้ย
เรื่อง Star Wars
เรื่องการละเกตแล้วเมื่อกี้เจ้าบอกว่าถูกกักตัว
เราถูกดาร์ธเวเดอร์จับตัวไว้เรามีความลับจะบอกหากใครทราบข่าวมาช่วยเราด้วยเราถูกจับตัวไว้ดาร์ธเวเดอร์มันต้องการยึดดาวทุกดวงมาเป็นกรรมสิทธิ์ของมันเพื่อที่มันจะได้เป็นเจ้าแห่งกาแล็กซี่ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยเราด้วย
เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
แย่แล้วครับเจ้านายเราเห็นทีจะต้องหนีแล้วครับ
นี่มึงจะทำขวัญบ้านใครนะฮะ นี่เขาบอกถูกกักกันจากเจ้าดาร์คเวเดอร์
ดาร์คเวเดอร์มันรู้ความลับของพวกเราหมดแล้วครับเจ้านาย
นู่นเจ้านายอยู่นู่น
เจ้าดาร์คเวเดอร์จะยึดกาแล็กซี่ตายแล้วแล้วเราต้องมาอยู่แถวสามย่านนะสิ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่กาแล็กซี่นั้น
ที่ไหน
ไม่ใช่กาแล็กซี่
นวด
หมายถึงว่า
นึกว่า
จักรวาล
นึกว่าแถวสามย่านเลย
นี่มันเอานวด
เฮ้ย เจ้าหุ่นยนต์เพื่อนข้า ต้องหนีเราอย่าไปยุ่งดีกว่า
เราทุกคนต้องหนีเพราะดาร์คเวเดอร์จะฆ่าเราแน่หนีเถอะพวกเรา
เจ้าเป็นคนทำไม
ต้องหนีมันยิ่งใหญ่
เขาว่ามันพูดไม่รู้เรื่องถอดหน้ากากมันออกมาเลยดีกว่า
เออ อะไรเนี่ย
เนี่ยไอเนี่ยปิดปากหมดเลย แล้วเวลาจะพูดพูดไม่รู้เรื่อง
ทั่วกาแล็กซี่มีหมู่ดาวนับล้านดวงปกครองดาวใครดาวมันทำไมถึงต้องมาแบ่งชั้นวรรณะจะแย่งดาวข้าไปครองไม่ถูกละ ดาร์คเวเดอร์
พ่อหนุ่มลูกดก ช่วยข้าด้วยนี่
เฮ้ย ช่วยกันเล่นเร็ว ช่วยกันเล่นเร็วช่วยกันเล่นเร็ว เฮ้ยให้มันหยุดที ให้มันหยุดที
อะไรเป็นอะไรกันนักหนา
พอละไม่ต้องเล่นกัน
ท่านรู้ไหมหากใครรู้ล่วงรู้ความลับของดาร์คเวเดอร์มันจะต้องฆ่าให้หมด
ข้านึกออกแล้วท่าน
อะไร
ถ้าไม่อยากให้มันปกครองดาวของเราเราหาสิ่งของทดแทนให้มันเลย
พอนาคเอ้ย ท่านดาร์คเวเดอร์ทางให้ดีนะ ข้ายอมให้เจ้าควบคุมกาแล็กซี่ก็ได้
ได้
แต่มีอยู่สิ่งหนึ่ง
อย่า
ยิ่งใหญ่กว่ามวลดาวใดทั้งสิ้น และของสิ่งนี้เหมาะกับเจ้ามาก
เฮ้ย
ข้ามอบให้กับเจ้าแล้วกันนี่ โอ้
ดูการเล่น
ขอดีๆก็ได้แย่งมือเลือดเลย
ใครอยากจะรู้กันว่าของสิ่งเนี้ย
มันคืออะไร
โอเค นะครับ ตอนนี้ถึงตามเงื่อนไขต้องแข่งขันกันแล้ว